Love Parade เป็นหนึ่งในเทศกาลดนตรีอิเล็กทรอนิกส์แดนซ์และขบวนพาเหรดที่ใหญ่ที่สุดในปฏิทินดนตรีของชาวเยอรมันและชาวยุโรป ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ภายใต้สโลแกน ศิลปะแห่งความรัก ดึงดูดผู้คนกว่า หนึ่ง ล้านคนทั่วโลก มาร่วมสนุกสนานเต้นรำไปกับเสียงดนตรี จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันสิบ ฝูงชนกว่า หนึ่งล้านสี่แสนคน ก็ได้เดินทางมายังเมืองดุยสเบิร์ก เพื่อเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองในเทศกาลสุดยิ่งใหญ่นี้ ทั้งที่สถานที่จัดงานสามารถจุคนได้เพียง สองแสนห้าหมื่น คน ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งคอยดูแลรักษาความปลอดภัยในงาน กลับมีอยู่เพียงแค่ สามพันสองร้อย นาย ทางเข้าออกเพียงทางเดียว สู่พื้นที่จัดงานฟรีคอนเสิร์ต Love Parade คืออุโมงค์ยาว สองร้อยสี่สิบ เมตร ทำให้คลื่นมหาชน พยายามเบียดเสียดดันตัวกันเข้าไปในอุโมงค์นำไปสู่ความโกลาหลแตกตื่น เมื่อเริ่มมีผู้คนล้มลงจนถูกเหยียบ